พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ครับ เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ เช้านี้เรามาดูพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยท่านผู้ชม บรรยากาศของบ้านท่านเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมเช้าวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ มาดูภาคเหนือกันก่อนนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ภาคกลางกันบ้างนะครับ ภาคกลางมีหมอกในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม คลื่นอ่าวไทยนะครับ สูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ อ่า โดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลานะครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับผม การแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ประจำเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ทางภาคใต้ท่านผู้ชม ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไป ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และก็สงขลานะครับ มีการแจ้งเตือนพื้นที่สีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมในช่วงนี้นะครับ พื้นที่ของท่านอากาศหนาวแล้วหรืออย่างไร มีฝนบ้างอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ เพื่อรายงานสภาพอากาศแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันในเช้านี้นะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงเลยท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมลอยกระทงกันอย่างมีความสุขนะครับ ก็ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกระผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ เดี๋ยวเย็นวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการลอยกระทงในพื้นที่ชนบทนะครับ ที่บ้านผมด้วยเนาะว่าจะมีบรรยากาศเป็นไงบ้างที่ลำน้ำทานนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ กับภาพบรรยากาศสวยๆเช้าวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ